สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ้าสบายดีตอนค่ำพี่น้อง ชาวบ้านก็มาแต่ในเมืองมาแต่ปักซองเนาะ ไปซื้อมาอันสังกะสี สังกะสีจะมามุงคอกหมูเนาะพี่น้อง แล้วก็พาแม่น้องเมยไปสั่งท่อใช่มาใส่อยู่หน้าบ้านเนาะทางเขา แล้วก็รับคุณแม่มาเลย เนี่ย ทีมคุณยายจะไปวัดอีกแล้วพี่น้อง วันพระ
สบายดีพี่น้อง มาไว
เอาต้องเครื่องลงนะ โคตรจ่อย เจ้าก็ไปว่าปักซองนะ
ไว้หันแล้วเหรอคัน
ยังจะไปส่งเราอยู่ สบายดีพี่น้อง
สบายดีข้าวหอม
สบายดีลูก เอาพี่มา
ชื่อไปซื้อสังกะสีเนาะ สังกะสีแต่ว่าบ่แม่นของไทยพี่น้องของเวียด มันถือแผ่น144 บาทเนาะ เอา20 แผ่น จะมุงคอกหมูเนาะ ทีมคุณยายจะไปวัดพี่น้อง
มังกี้ มังกี้
จ้าอีแม่เอานี่ ยาแก้ไอนะ
อันพันเย็บพันบักแบงนะตา
จะเอาไปวัดบ่ คันมักเบ่งนะ
เห็นไหม เออไป มากินข้าวแรงแล้วจะกินกินเดี๋ยวนี้บ่
กินข้าวแล้ว กินก็ได้ นี่เขาเจ้าจัดใหม่เพิ่นไอพี่น้องวัดลงคอแม่สลอยนะ
มันเจ็บคอกินข้าวบ่ได้
มันก็เลิกบ่
ดีน้ำปันไดมันก็ยังบ่ถอเงินได
มาเพื่อนแหละ
เตรียมจะไปวัดกันพี่น้อง
ไปค่ำแล้วมาเพิ่นมานั่งจอกแจ๊กยังเห็นอีกบัดนี้
เราอยากเข้า
แรงกิน
ข้าวกำลังหนึ่งข้าว
ข้าว มียังกินสัก มียังกินไปหาเรากินไหม
นึ่งข้าวจุกละเมย
กำลังหนึ่งข้าว
เอาบ่ได้ช่วย
ฟ้าวไปพี่น้องพักกันไปวางบ่ายเนาะ ไปปักซองแล้วก็ฟ้าวมา ค่ำไว้เพราะมันยามหนาวแล้วพี่น้อง4-5 โมงนะค่ำแล้ว
อย่าเฮ็ด
เออหัวหน้า <laughs> งานนี้หัวหน้ามาเอง เกะกะแล้วว่ะจ้อยแข็งแย่งแล้ว <laughs> ชาวแผ่น คอกหมู เอา12 ฟุตยาวเลยเนาะพี่น้อง เนี่ย
นั่นนี่แหละพ่อเฒ่า
แม่น
จะไม่เห็นแล้ว
โอเค
สั่งหินสั่งทรายมาเนาะบัดนี้ แม่น เทเองไม่ได้จ้างเนาะพี่น้อง
โอ้ขอไก่คือขักเหรอ
พอไก่และขาแข็ง
โอ้ เสาไม่จิก
คุณยายก็จะไปวัดพี่น้องมื้อนี้เนาะวันพระ พาวแล่นไปปักซ่องกับแม่น้องเมย ค่ำไว้ขนาดพี่น้อง คุณยายก็สิไปหิวข้าวแล้วสิไปหาแนวกินให้เนาะ กำลังนึ่งข้าว ถ้าบุญมาแต่ไส ฮะ มาแต่ไส
มันมีอยู่มันแข็งอยู่ตู้
กินข้าวแรงจังได้ไปเนาะพี่น้องตำบักทั่วเพราะว่ามันยังเว้นอยู่เนาะ อันนี้ทีมคุณยายจะไปวัดพี่น้อง
ก็มีเลยหลายๆเลยในชวนเองมันก็มีนั่นหรอ
ไปกินโลด
อื่นดีได้
เป็นพวงนะบ่ได้ท่อ
มื้ออื่นคุณยายก็มีงานติดอีกแล้วพี่น้อง ทั้งบ้านพระเอกจ้อยพุทธพระเจ้าเฮ็ดอัน งานแจกบ่บุญเนาะพี่น้องงานบุญ กญาติทั้งคุณยายเลยเนาะญาติพี่น้องหาให้เพิ่นไปนอนเนาะมื้ออื่น
นี่แหละเก็บคออม
มื้ออื่นวันเกิดไผเสื้อเขียวๆน่ะ ฮะชื่ออะไรเจ้าชื่ออะไร มื้ออื่นวันเกิดน้องเมยพี่น้องวันที่24
ถามมา
เดี๋ยวเดือนหน้าก็เป็นวันเกิดน้องทำเนาะ เกิดเดียวกันเลยกับพระเอกจ้อยแต่ว่า คนละวันที่เนาะ ตำมักถั่วใส่มะกอก
นอนอยู่นี่บ่ชมก็บ่กะลักเลียว
มันหักแซ่บสมแซ่บ อันนี้เศร้าแรง
ข่าวกันบัก
จ้างนะเขาบ่ได้เมื่อบ่
กินข้าวแล้วกินเด้อเดี๋ยว
เขาสิบ่ได้เมื่อ
เศร้าทำเลย
เก็บที่จะกระจกบอกบ่
โซฟามันก็หามขึ้นหามลงน้ำบ่มีบอนอยู่
บานเฮ็ดเบิด
มันแดดก็เลยเอาขึ้นมาไว้อยู่เทิงเถียงเนาะพี่น้อง
เบิด ก็คือตีห้องเดียวใช้แอร์ ติดแอร์แล้วแต่ตั้งเหนือติดเย็นติดเบิดแล้ว ไปอันนี้ พ่อที่จะไปยันเลยที่คลองแน่
ค่ำค่ำเพิ่นว่า ตำมักถั่วเนาะพี่น้องเพราะว่า
โอ้ยกันนี่เขาก็บอก
มันยังเว้นเนาะมันบ่ได้เฮ็ดกิน คุณยายอยู่บ้านแล้วก็เมื่อเอาแล้วก็ออกมาเนาะ
เสียเลยฮะอยู่ไม่สะทุงจับยังกระถิ่น
มันได้อยู่
<laughs>
เป็นนี่ลายนะทั่วป้า
ไปนั่นไม่กินไปนั่นเอาเกี๊ยบมึงติดกระเป๋าเอามาให้ก่อนแน่
มื้อนี้วันศีลดับเนาะพี่น้องบางศีลกับคนสิหลายกว่านี้สิไปนำคุณยายเนาะพี่น้อง บางศีลเขาเจ้าคาธุระก็สิบ่ได้ไปนำหลายเนาะ
อุ้มลูกคน อุ้มลูกน้อยหกมักข้าวโพดโอ้ยหมู่บ้านเนี่ย มือเลื่อนมือ เพราะทำกันแล้วมันปลูกลายเนาะ มันใหญ่ไงบอก
ปลูกอีสานอยู่
เฮียงกันย่า
ไปวัดเนาะพี่น้องมื้ออื่นเช้ามาแต่เช้า
เฮ็ดคุ้มนั้นบ่งาม ไทยโอ้ยหากมันสวนมันงามเลยบ่ผูกมันขึ้นได้เลยผูก
แล้วเห็ดคู่ข้าวปลูกมันน่ะเด้ แล้วมันอัน
บัดนี้ห้างมัน
ห้างมันไป
คือกันบัดนี้ก้นโค้ง
ดินมันแน่
มันบ่งาม กับคูณขึ้นเนาะ
แม่สลอยก็ เจ็บคอพี่น้อง วัดลงคอเพิ่นเป็นไข้
ไปเลย
ซื้อยามาให้กินเนาะ หมอจัดยาให้
เป็นจังมือเลยรวยว่ะ
มันก็ขาไปกินง่ายๆแล้ว
ยังเลย
มันยังบ่ได้
มันเน่าเป็นไร
เออมันบ่ทันเช้า3-4มื้อมื้อที่หาแล้วก็ไข่ไปเลย
ไปปักซองพี่น้อง ฝนตกเนาะแห้งน้ำจนอ่างทาง บัดมาบ้านบ่มีฝนจ้ะบุญ แห้ง มันครึ้ม
มันก็สิว่าเอานะมันจะมันเอาจะให้จะก่อน
เตรียมตัวจะไปแล้วพี่น้องพอมันค่ำไวเนาะยามนี่
เออเนาะปีของที่แล้วของ เออของ
ลูกชายไปเฮ็ดน้ำเหรอ
ทางเอาบอกเด้อแล้วกลัว
ปีแล้วก็ไม่เห็ดบ่
คือผมมามันยากบ่
เพลงไปเพลงมัน
โอ้
เด้อมันก็เพลง
กันว่าเพลงเพลง
พี่น้องเบิ่งแนงกะ4:30มืดแล้ว อิหยังอีกแหละ
เดือนอีกแล้วค่ะหมอลำน่ะมีนาค่ะเดือนมีนา
เจ้านุ่มราชวงศ์แล้วมาผ่อนละวง
อ่ะ จังหน่อยกะพ่อนใจอันฝนตกและ
มีนาจะได้มาผ่อนน้ำยืด
เดือน3อีกเลย
มีนาได้มาน้ำ
เดือน3อีกเลย
มีนาจะได้ผ่อน
เฮ็ดก้อนนั่นนั่นบ่
เพื่อฮอดมือสิบ่เอาปีใหม่สิบ่เฮ้อ
คุณยายเตรียมตัวไปแล้วเนาะพี่น้อง
ไป
ว่าเราว่าเคลียร์แล้วเลยเดินกันว่ามีนา
พอดีเลย
จักว่าเห็นเคลียร์เดิน
เออ
จักเห็นเคลียร์เดินแล้วแล้วเออเอาไว้
เคลียร์เดิน
พื้นที่แล้วแล้ว
อำมาลานางสิมีงานใหญ่ได้อพี่น้อง อ่า ไปส่งคุณยายนะ ผู้หญิงแม่ไปขึ้นข้างพ้น <laughs> คุณยายสิครับรถพี่น้องพ้นไปขึ้นทางหน้าพ้น ใครเนี่ยเฮ้ย
อยู่ทางหลัง
เดี๋ยวจะไปหาหลวงพ่อใหม่
จะไปวัดเนาะ มื้ออื่นแม่น้องเมยไปหาแต่เช้าเพราะว่า ไปแล้วแต่เช้าแล้วก็ไปส่งงานบุญ
เดือนเดือนสะเดือน มีนา
ไป ค่ำแล้ว
มันข้ามได้พ้นกระสิตกมึงเนี่ยนะ
ตกเลยอยู่ปักซองในบ้านเฮาก็คืมนึงพี่น้อง มาไม่ลูกรถเหยียบได้ จะได้พ่อจะกะมา จื้อแท้พี่น้องเสียงรถเจ้าของนะ
มารถเหยียบพ่อ มาแม่พี่ยามาแม่
ไป
ไปบ้านได้นะไปบ่ บรรยากาศนี่
แม่นเป็นบรรยากาศ บอดเพิ่นเคยไปจำศีลอะไรเนาะพี่น้อง
อยากจะอะไร หน่อย
ไปเลย
ไปเข้ามาอย่าหัน
เออแม่รวยสิเมื่อแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสลอยถาพระเอกจ้อยกับสิเมื่ออำลังเนาะ
คือรถนี่
ทางกับพี่น้องเขาเกตแล้วมันขี่บ่อยากไป มันเป็นคุยขี้ดิน อ๋อ บังบังก็สิถ่ายรูปให้ช่องไม่ลูกหนึ่งสอง อุ้ยนางหอมนี่ เมื่อ ช่องไม่ลูกเพิ่นไป อู้ กว้างขนาดเนาะพี่น้องทมที่แล้ว เดี๋ยวถามพระเอกมานะพี่น้อง เพิ่นยังไปส่งคุณยาย วันนี้วันพระพี่น้องจ๋าปุดตะเวนกำลังสิตกดินให้กับ4:30พี่น้อง มืดแล้วจะเป็นหุ่งแล้วเนาะ ลมหนาวเย็นมื้อนี้ พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้สำหรับก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าไปแล้วสบายดี